สวัสดีครับ Football Bloody Hell ครับ หลังจบเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แพ้โรเซนบอร์กไป 0-1 มาโดนยิงในช่วงทดเวลาการแข่งขันนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำรายการนี้มา โหนานนะ เพราะว่าตั้งแต่ยูโรลงเตะ ฟาดแข่งกันมา 1 เดือน แล้วก็ทำข่าวกันมาโดยตลอดนะครับ น่าจะเกม FA Cup นี่แหละ ที่เจอกับแมนซิตี้นี่แหละนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ รายการกลับมาอีกครั้งยูไนเต็ดแพ้นะครับ แล้วก็ แฟนๆ บางส่วนหรือส่วนมากก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจอยู่แล้วนะครับ คือผลการแข่งขันเนี่ยนะ ทีมระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณมาแพ้ทีมจากลีกนอร์เวย์มันก็เรื่องนึง นะครับ ที่สำคัญก็คือโดนเขาบุกกดจะเป็นส่วนมากนะครับ เราก็จะบอกกันว่าเป็นแมนยูระดับแมนยูต้องมาเป็นฝ่ายตั้งรับ ตั้งเกมไม่ได้ บอลไม่มีทรงไม่มีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจน ไม่รู้ว่า ฟุตบอลแบบนี้เล่นยังไงก็ ไปวิจารณ์เทนฮากนะครับ เสียงของการบ่นเทนฮากก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ความคิดใครความคิดมันเราไม่ว่ากัน นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีเรื่องที่เราต้องพูดคุยกัน แล้วมันก็เป็นข้อมูลเป็นแฟกต์นะครับ หรือว่าเป็นความจริง อย่างแรกคือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งกลับมาซ้อมรวมตัวกันนะครับ ไม่ถึง 1 สัปดาห์ คือเพิ่งกลับมา ไม่นานนี่เองนะครับ แล้วก็ต้องมาลงอุ่นเครื่องกันนี่แหละนะครับ เป็นเกมนัดแรก ขณะที่ทีมชั้นนำบางทีมเนี่ย เขายังไม่อุ่นกันด้วยซ้ำยังซ้อมเพื่อที่จะ ค่อยๆปรับสภาพร่างกายก่อน แต่ว่ายูไนเต็ดเลือกจะอุ่นเร็ว นะครับ แล้วก็ผู้เล่นชุดใหญ่นะครับที่ลงสนามบางคนเนี่ยสภาพร่างกายสภาพความฟิตมันก็ยังไต่ไม่ถึงระดับขนาดนั้นนะครับ นักเตะดาวรุ่ง ก็ไม่ใช่ดาวรุ่งชุดที่ ดีที่สุดนะครับ นักเตะดาวรุ่งบางคนที่แบบเป็นสตาร์ของ U18 แล้วมันเป็นตัวความหวังได้อย่างเช่นเชียร์เลซี่อย่างเงี้ยนะครับ ก็มีปัญหาการบาดเจ็บแดนกอสภาพร่างกายก็ไม่พร้อม นะครับ ฉะนั้นเนี่ย line up นะครับ ตัวผู้เล่น ที่จัดลงมาได้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ประตูก็จะเป็นราเด็กวิเทคนะครับ ซึ่งเรตติ้งสูงมากในเกมนี้นะครับ 8.6 คะแนน นะครับทำไป 5 เซฟในเกมนัดนี้นะข้างหลังก็จะมีซามารี จอห์นนี่ อีแวนส์ วิลฟิช แล้วก็ฝั่งขวาเป็นวันบิซาก้า ผมขออภัยผมทำจอเต็มให้ไม่ได้ <laughs> นะครับ เพราะว่าคือถ้าสมมติมันเปิดจอเต็มเนี่ย มันอาจจะมีเขาเรียกว่าไง สิ่งที่ มันโผล่มาในจอนี้นะครับ แล้วมัน ไม่เหมาะนะครับ ไม่เหมาะกับระบบของ YouTube นะครับ ก็ว่าไปประมาณนี้เนาะตรงกลางมีคาเซมิโร่กับเมสันเมาส์นะครับแล้วก็ด้านบน ก็จะมีมาคัสไรช์ฟอร์ดฮันนิบาลเมสบรีนะครับแล้วก็ปีกอย่างเอธันวิลเลียมส์ หน้าเป้าก็เป็นเอธันวีทลีย์ นะครับ อ่ะ คือผมเข้าใจว่าที่ผ่านมาเนี่ยฤดูกาลที่แล้วด้วยนะครับคือตอนที่ฟอร์มการเล่นของทีมชุดใหญ่ยูไนเต็ดไม่ดีเนี่ย ก็จะมีพวกเรานี่แหละนะครับที่แบบอยากให้ลองไปเลยกล้าได้กล้าเสียส่งเด็กลงมาวัด นะครับคือแบบ เราก็ไม่รู้ว่า เด็ก ที่ อยู่ในชุดเยาวชนเนี่ยนะครับพอมาเล่นจริงๆเนี่ยมันเล่นได้ไหม บางคน ดูบอลเด็กอยู่นะครับ แฟนยูไนเต็ดหลายท่านก็ ใช้เวลาว่างในการไป หาข้อมูลนะครับหรือว่านั่งชมเกมของฟุตบอลชุด U18 บ้าง U21 บ้าง ขณะเดียวกัน นะครับบางท่านอาจจะไม่ได้ชม บอลเด็กอะแต่แค่แบบอยากเห็นอะไรใหม่ๆอะ เบื่อแอนโทนี นะครับเบื่อแรชฟอร์ด ใช่ไหม แบ็กซ้ายไม่มีใครก็ดันเด็กขึ้นมาเลยตำแหน่งนี้ตัวเจ็บหมดก็ดันเด็กขึ้นมา เบื่อแม็กโทก็อยากให้เปลี่ยนดันเด็กขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่ง สิ่งที่มันก็ต้องคิด กันต่อไปก็คือสมมติดันเด็กขึ้นมาเนี่ยมันเล่นได้ไหม ประสบการณ์เอ่ยหรือว่านักเตะบางคนอยู่ในชุดเด็กเจอกับเด็กด้วยกันแล้วมันเล่นได้แต่พอ ขึ้นไปเล่นในกับทีมชุดใหญ่มันคนละแบบกัน แล้ววันนี้เราก็เห็นปัญหาตรงนั้นนะครับ เอธันวิลเลียมส์ตอนที่อยู่ชุด U18 นะครับเล่นริมเส้นฝั่งซ้าย ก็พอจะเห็นแววบ้างแต่ว่าเกมนี้ก็คุกคาม ฝั่งคู่ต่อสู้ได้น้อยมากนะครับฮันนิบาลเมสบรี ไม่รู้ว่า เพิ่งกลับมานะครับฝึกซ้อมไม่กี่วันแล้วก็สภาพความฟิตยังไม่ได้หรือเปล่าก็ต่ำกว่ามาตรฐาน นะครับ อารอนไวซาก้าเป็นอีกคนที่ผมว่าวันนี้ก็ขึ้นบอลไม่ได้ นะครับเล่นไม่ค่อยโอเคเหมือนกัน ครับจอห์นนี่อีแวนส์ก็เก๋านะครับตามเนื้อผ้าวิลฟิชก็พอโอเคไม่ได้แย่มาก นะครับแซมมารีไม่โดดเด่นแรชฟอร์ด ก็ไม่ใช่วันที่ดีของเขานะครับ แม้ว่าจะเข้าใจว่าไม่ฟิตก็ตามนะแต่ก็เข้าใจว่าโอเคจังหวะขยับเขยื้อนอะไรต่างๆ มันเล่นด้วยสภาพร่างกายที่มันยังไม่ได้ฟิตเต็มร้อยอ่ะมันก็มีหลายคนที่ผมจะต้องพูดแบบนี้นะครับมันอาจจะต้องพูดอ่ะแม้ว่ามันจะดูปกป้องนักเตะแต่ก็คือคุณซ้อมกันไม่เท่าไหร่คุณก็ต้องมาแข่งแล้วอ่ะ มันก็ได้ประมาณนี้ นะครับฉะนั้นในชุดตัวจริงเนี่ยที่โอเคสุดก็คือราเดกวิเทค นะครับส่วนสำรองเนี่ยครึ่งหลังเทนฮากเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับพวกรีสเบนเนตซอนนี่อัลโจฟรีนะครับฮาบิบโอกุนายที่เป็นแบ็คขวาใช่ไหมนะครับเอเทนนิสริมเส้นฝั่งซ้ายแม็กซ์โอเยเดลเป็นกองกลางแจ็คเฟลเชอร์ นะครับก็เป็นตัวเชื่อมใช่ไหมเจมส์แกนลอนเป็นกลางรุกโทบี้โคเยอร์เป็นกลางตัวต่ำโจฮูกิลเป็นหน้าเป้านะครับคือเอาง่ายๆขนาดทีมเยาวชน เอริกเทนฮากยังไม่สามารถใช้ได้ครบเลยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็จะมีดาวรุ่งคนหนึ่งที่เป็นแฟนยูไนเต็ดเชียร์ให้ลงเล่นแบ็กซ้ายมากในฤดูกาลที่แล้ว คือแฮร์รี่อามาสนะครับซึ่งถ้าใครได้ดูเกมทาง MUTV นะครับท่านใดที่ไม่ดูอาจจะงงๆนะครับเพราะว่าผมก็ไม่สามารถจะเปิดภาพย้อนหลังให้คุณดูได้อยู่แล้ว ใช่ไหมครับลองไปหา full match ดูกันในแอปพลิเคชันของสโมสรก็แล้วกัน ซีซั่นก่อนหลายคนพยายามที่จะเชียร์ให้อามาสเล่นในช่วงที่มีแบ็กซ้ายนะครับคืออยากให้ดาโลไปเล่นแบ็กขวาอยากให้โอกาสอามาสลงเล่น ลองกล้าใช้เด็กไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเกมนี้ก็ชัดเจนว่า อามาสยัง ไม่ได้อยู่ในจุดที่พร้อมจะขึ้นทีมชุดใหญ่ได้ขนาดนั้นครับจังหวะการพาบอลขึ้นหน้าจังหวะการจ่ายบอลหลายครั้งก็ยังเสียง่ายอยู่เรตติ้งจาก นักวิเคราะห์ยังให้แค่ 6.2 เองนะครับ กลับกลายเป็นตัวริมเส้นเอธานเนนิส ฝั่งซ้ายที่ลงมาแทนแรชฟอร์ดเนี่ยจะเล่นโอเคหน่อย นะครับส่วนแม็กซ์โอเยเดลผมก็เห็นมาช่วยตัดบอลอะไรต่างๆก็พอโอเค นะครับแล้วก็อีกคนที่ผมว่า ลงไปต่ำพยายามสร้างเกมขึ้นมารับบอลจากเซนเตอร์พยายามจะ ตั้งเกมขึ้นมาให้เพื่อนอย่างโทบี้โคเยอร์นะครับ ก็พอจะเห็นแววบ้างแม้ว่ามันจะยังไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรมากนักแต่มัน ก็พอมีแสงเล็กๆที่แบบอ่ะ พอจะไปต่อได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถามว่ามันอยู่ในระดับคอบบี้เมนูไหมมันไม่ถึงขนาดนั้นอยู่แล้ว แต่ก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับแต่ระดับห่างจากเมนูพอสมควรเลยจากการที่ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับคือตัวหลัก นะครับแก๊งชุดใหญ่เนี่ยผมว่ายังไม่ฟิตกันนะครับทั้งเมาส์แรชฟอร์ดใหญ่กาเซมิโร่วานวิซาก้านะครับแต่ว่าเมสันเมาส์อ่ะ มันมีจังหวะในช่วงครึ่งแรกนะถ้าคุณไปดูไฮไลท์นะครับช็อตที่เมสันเมาส์อยู่ดีก็ไปชิงเหลี่ยมนะครับแล้วก็ tackle แย่งบอลมาแล้วก็จ่ายให้เอธันวิลลี่ยิงแต่ติดเซฟประตู นี่แหละคือจุดเด่นของเมสันเมาส์นะครับเปลี่ยนจากรับเป็นรุกให้กับทีมสร้างจังหวะที่แบบคู่ต่อสู้กำลังบุกอยู่เมาส์ไปแย่งบอลมาดื้อๆแล้วก็จ่ายให้เพื่อนยิงมัน นี่แหละนะครับคือสิ่งที่เทนฮากต้องการจากเมสันเมาส์ แล้วก็เป็นอีกครั้งที่แบบวิลลี่ยิงไม่เข้าแล้วก็คนก็ไม่พูดถึงจังหวะนี้ใช่ไหม นะครับแต่ว่าถามว่าเมาส์เล่นดีขนาดนั้นไหมมันก็ยังไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นเหมือนกันเนาะ นะครับฉะนั้นมันก็เป็นเกมที่คือถ้าแฟนบอลดูแล้วเราคาดหวังทรงการเล่นที่สวยงามต่อบอลอะไรเงี้ยนะครับมันก็อาจจะยังไม่ชัด ยังเพิ่งมาซ้อมแล้วก็ยังไม่ฟิตนะครับมันก็ต้องว่าไปแบบนี้จริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าดูการใหม่เริ่มแล้วนะครับแล้วยังเล่นกันแบบนี้นะครับ ก็ นั่นแหละครับก็ต้องว่าไปตามเนื้อผ้านะฮะ อ่ะฟากของโรเซนบอร์กทำไมผมต้องพูดถึงโรเซนบอร์กเพราะว่า มันก็มีนักเตะที่น่าจับตามองแล้วก็มีแววเหมือนกัน นะครับมีคนหนึ่งที่สื่อนอร์เวย์นะเขาไปสัมภาษณ์แล้วก็เป็นแฟนบอลแมนยูไนเต็ดก็คือสเวร์ นีปันนะครับเบอร์41นะฮะ ใช่ไหมคนนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตามองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนที่บรรดาแฟนๆชาวนอร์วีเจียนเขาก็แนะนำมานะครับก็คือมาริอุสโบรโฮม เล่นในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวานะครับคือถ้าใครได้ดูเกมอ่ะจำแค่เบอร์นะนีปานเบอร์41นะครับโบรโฮมเบอร์39โอ้โห นะครับบุกมันอ่ะสองคนนี้โดยเฉพาะโบรโฮมเนี่ย ชนทั้งเสาชนทั้งคาน นะครับพลาดโอกาสให้กับทีมไปหลายครั้งเนี่ยถ้าคุณดูเรตติ้งของนีปานเนี่ย 7.3 โบรโฮม 7.1 ก็ไม่รู้ว่าจะ หาโอกาสหาจังหวะในการแบบดึงตัวมาได้ไหมนะครับก็น่าคิดเหมือนกัน นะครับอย่างในเคสของนีปานเนี่ย ยังเด็กนะครับยังเด็ก นะครับอายุยังแบบ น้อยมากๆนะครับตอนนี้เนี่ยวัย17ปี นะครับณตอนนี้อาจจะยังเซ็นแบบสัญญาอาชีพยังไม่พร้อมด้วยซ้ำแต่ก็ต้องดูว่าสโมสรจะมี แนวทางยังไงในการดึงมาปั้นหรือยังไงนะครับส่วนโบรโฮมเบอร์39ที่ผมบอกเนี่ยก็19ปีเห็นไหมลองส่องดาวรุ่ง นะครับจาก โรเซนบอร์กเขาดูซินะครับใครพร้อมจะแบบมีแววมาเล่นได้บ้างเนี่ยเราต้องพยายามหานักเตะแบบนี้แล้วก็มาปั้น นะครับมานั่งหาแบบ70ล้าน80ล้านอะไรเงี้ยแล้วก็ไปโดนเขาโกงแบบนี้พอแล้วเนาะ นะครับ เอาจริงๆนี่จะเป็นคลิป Football Bloody Hell ที่แบบ เวลาสั้นมากๆเลยนะเพราะว่าเอาจริงคือทั้งเกมเนี่ย มันแทบไม่มีอะไรให้พูดนะครับแต่ถามว่า ผมอ่ะก็ต้องมาทำคลิปรายการให้กับทุกท่านเพราะว่าสุดท้ายมันคือ รูปแบบของรายการนะครับคือจบเกมเราก็ต้องมานั่งคุยกันแบบนี้ นะครับแต่ นั่นแหละผมว่ารอดูเกมที่2ก่อนที่เจอกับ Glasgow Rangers นะครับว่ามันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะครับไปมากน้อยแค่ไหน นักเตะ คนไหนบ้างที่เริ่มฟิตขึ้น นะครับ ดาวรุ่ง หรือว่า ชุดตัวจริงเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงสควอตไปมากกว่านี้หรือเปล่าก็รอดูกันนะครับวันเสาร์นี้ตอน 4 ทุ่มนะครับน่าจะเห็นภาพชัดเจนกว่านี้ ส่วนเกมนี้ เอายังไงดีล่ะ นะครับบางท่านที่เฮ้ย รู้สึกว่ามันต้องมีทรงบอลก็วิจารณ์กันไป นะครับอันนี้ก็เข้าใจได้ไม่ว่ากันแต่ขณะเดียวกันก็ต้องเห็นใจทีมโค้ชกับนักเตะเพราะว่ามันเพิ่งมาซ้อมกันเอง นะครับ บางทีถ้าคุณดู นักเตะโรเซนบอร์กแล้วก็หาคนที่มันมีแววอ่ะอย่างที่ผมดูนีปันกับโรโฮมอ่ะก็อาจจะเพลินๆในจุดนั้นก็ได้ นะครับแต่ pre-season เนี่ยเอาจริงคืออย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าโอ้โหมันต้องผลสกอร์ดีถล่มบอลมีทรง นะครับแค่ เป็นการดูว่านักเตะคนไหนไหวไม่ไหว ใครจะพอไปต่อได้บ้างอย่างนี้ดีกว่า ซึ่งถ้าผมถามคำถามนี้กับตัวเองนะ สุดท้ายแล้ววิเทคกับเกมนี้โชว์ฟอร์มดีใช่ป่ะเป็นประตูที่เซฟได้เยอะ แต่สุดท้ายคือพอคุณไปเล่นแอคคลิงตันสแตนลีย์ฤดูกาลที่แล้วอ่ะมันมีมิติในเรื่องของการเล่นบอลด้วยเท้าคุณออกบอลด้วยเท้าดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเรา ก็ยังไม่ได้เห็นตรงนั้นมากนักจากวิเทคใช่ไหม นะครับดาวรุ่งคนอื่นๆที่มีแววอ่ะ คือผมว่าวีดลี่เกมนี้ก็เงียบๆนะฉะนั้นมันก็ต้องไปดูสำรองซึ่งผมรู้สึกว่า เอาคนที่โอเคนะคือเอทาเนนิสริมเส้นซ้ายนะครับแล้วก็แม็กซ์โอเยเดลตรงกลางผมว่าก็พอมีจังหวะที่แบบตัดบอลสวยๆบ้าง นะครับแล้วก็โทบี้โคเยอร์พอโอเค ที่เหลือนะครับมันยังไม่ได้มีอะไรบอกเราชัดหรือบางคนก็ แอบน่าผิดหวังอย่างแฮร์รี่อามาสอย่างเงี้ยแบ็กซ้ายที่ พวกเราแฟนผีชาวไทยเชียร์กันเยอะนะแต่เกมนี้ก็ยังเล่นไม่ดีขนาดนั้น นะครับรอไปแล้วกันครับรอดูการค่อยๆคัดนักเตะของเอริกเทนฮากแล้วกันใครไหวก็ไปต่อใครไม่ไหวก็ปล่อยยืมตัวหรือไม่ก็ปล่อยขาดไปเลยนะครับค่อยมาว่าอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็ คิดซะว่ามันเป็น feeling ที่เราได้กลับมาดูยูไนเต็ดลงเล่นแล้วกันนะครับหลังจากที่มันหายไปนานตั้งแต่ ปลายเดือนพฤษภาคม ได้เห็นเสื้อ ใหม่ของสโมสรที่ใส่แข่งขันเป็นครั้งแรกนะครับได้เห็นคาเซมิโร่เมาส์ วันบิสเอเวนส์กลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็น ใช้คำว่าเป็นพิธีเปิดแล้วกันนะครับพิธีเปิดฤดูกาลใหม่มันอาจจะยังไม่ใช่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการหรอกเพราะมันต้องมี Community Shield ใช่ไหมพิธีเปิดจริงๆใช่ไหมครับแล้วก็รวมถึงแบบ บอลลีกเปิดอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะเรียกว่าเปิดจริงๆแต่ว่าอ่ะก็คิดซะว่าได้ดูยูไนเต็ดให้หายคิดถึงกันแล้วกัน นะครับทุกท่านอยากจะ คอมเมนต์ถึงใครพูดถึงใครยังไงก็ ลองพิมพ์เข้ามาแบ่งปันกันได้สำหรับคนที่ดูเกม นะครับแล้วก็ย้ำอีกทีว่าช่องทางในการ ชมเกมนะครับต่อไปช่วง pre-season เนี่ยคือในไลฟ์ มีบางท่านบอกว่า beIN Me ใช่ไหมครับอันนี้ผม ไม่ทราบว่าคุณจะไปหาวิธีกันยังไงหรือว่าช่องไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าผมติดตามทาง MUTV ก็คือเสียสตงสตาร์นิดนึงสนับสนุนสโมสรนะครับ แล้วก็คุณจะได้ดู pre-season นะครับตลอดจนกระทั่ง จนจบ pre-season ในเกมนัดสุดท้ายที่อุ่นกับลิเวอร์พูล นะครับ ก็ตามนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปข่าวมันก็ยังมีต่อเนื่องนะครับเรานำเสนอข่าวกันด้วยนะครับแล้วก็มาพูดคุยหลังเกมกันสบายๆแบบนี้ไปดีกว่า นะครับช่วงท้ายขอบคุณด้วยนะครับกับ ผู้สนับสนุนนะครับ Galax การ์ดจอคอเกมส์แล้วก็นัก Overclock นะครับไม่ว่าจะเป็น live streaming หรือว่าตัดต่องานนะครับ Galax เท่านั้นที่ดูบอลกับแนทไว้ใจยังไงก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆจาก a s c e n t ด้วยนะครับคอมเครื่องนี้ที่ผมใช้นะครับทำงานก็มาจาก a s c e n t ด้วยเหมือนกันคิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึงอุปกรณ์ต่างๆฝาก a s c e n t ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ไปกันดีกว่า นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับหลังเกม Rangers สำหรับรายการ Bloody Hell นะส่วนรายการทุกนาทีปีศาจแดงไลฟ์อะไรต่างๆเราก็เจอกันตามปกติ นะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าหลังเกม Rangers มันจะมีอะไรให้มันพูดมากกว่านี้ไหมนะครับให้มันเยอะกว่าประมาณ 14-15 นาทีเนี่ย <laughs> นะครับมาว่ากันละกันนะครับ ชอบใครไม่ชอบใคร บ่นยังไงก็แล้วแต่แฟนช่องกันเพจเราเปิดให้เต็มที่แต่ถ้าสำหรับผมนะ เกมแรกเนี่ย แค่ลองหานักเตะที่มันพอมีแววอะนะครับซึ่งมันก็ยังไม่เยอะหรอก แล้วก็เข้าใจว่า เพิ่ง pre-season นะเพิ่งซ้อมนะเข้าใจนะแต่ถ้าเกิดเปิด season เราเล่นแบบนี้ ก็ ต้องวิพากษ์วิจารณ์อย่างจริงจังแล้ว นะครับอันนี้คือถือว่าโอเคทำความเข้าใจกันก่อนว่ามันคือ pre-season นัดแรกซ้อมไม่เท่าไหร่และฝั่งตรงข้ามคือเปิดลีกแล้ว ค่อยว่ากันแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไป สำหรับ Bloody Hell ย้ำอีกครั้งวันเสาร์นี้หลังเกม Rangers นะครับก็คือเขาเตะ 4 ทุ่มนะเดี๋ยวเที่ยงคืนกว่าๆเจอกันไปแล้วครับสวัสดีครับ